สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เป็น เหมือนทุกอาทิตย์นะครับ ผมก็จะเข้ามา ตามดูตามแปลงในสวนของลุงยงค์ คำเพ็ชรนะครับ มหาลัยทุเรียนของผมนะครับ สวนทุเรียนหรือทุเรียนนะครับ ถ้ามัวแต่จะเรียนรู้นะครับ ถ้ามัวแต่ทดลอง ถ้ามัวแต่อยากจะทดลองเทคโนโลยีใหม่ ถ้ามัวแต่จะ ศึกษาดูของ บริษัทต่างๆที่จะเอามาเข้ามาขายนะครับ กว่าจะโดน กว่าจะรู้นะครับ ปีหน้า กว่าจะรู้ก็อีกปีหน้า กว่าจะรู้ก็อีกปีหน้า กว่าจะรู้ก็อีกปีหน้านะครับ แต่สำหรับ ลุงยงค์ คำเพ็ชรนะครับ เกษตรกรจังหวัดจันทบุรีในวัย เก้าสิบ ปีนะครับ หกสิบ ปีการยืนยัน ยืนหยัดในการทำสวนทุเรียนในรูปแบบ ที่ ค่อนข้างที่จะได้ผลผลิตดีนะครับ แล้วก็ต้นทุนถูก ยังให้ผลผลิตดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ด้วยการใช้ระบบ พึ่งพาอาศัยธรรมชาติ พึ่งพาอาศัยระบบนิเวศ กึ่งกับ พวกเคมีต่างๆนะครับ ปุ๋ยเคมีลุงยงใช้แค่เป็นตัวกระตุ้นนะครับ เป็น ของ สามห่วงใช้นิดเดียวนะครับ ส่วนเคมีต่างๆก็ ใช้ในยามที่มีปัญหาจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ย ไม่ว่าจะเป็น หนอนนะครับ ก็ใช้เท่าที่เกิดปัญหาจริงๆนะครับ เมื่อเราไม่ได้เอาสิ่งที่เป็น ผลิตภัณฑ์นอกจากในสวนเข้ามาใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มที่เป็นน้ำตาลนะครับ กลุ่มที่เป็นอะมิโนคือกลุ่มโปรตีนต่างๆ ปลาหมัก หรือสิ่งที่เกิด เป็นอาหารตัวเลี้ยงตัวอ่อนต่างๆเนี่ยนะครับ พวกนี้จะไม่ได้เอามาใช้เลยนะครับ มันก็ไม่ค่อยเกิดปัญหาอะไรนะครับท่านผู้ชม ระบบนิเวศมีการพึ่งพาอาศัยลุงยงก็ ปลูกทุเรียนโดยการใช้ระบบรากตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ให้ระบบรากเดินไกลนะครับ ลึกนะครับ ฝังลงในดินปริมาณที่ลึกนะครับ มันก็ สามารถที่จะดึงเอาตัวแร่ธาตุนะครับ ดึงอาหารขึ้นมาใช้ ในสภาพแวดล้อมที่พอเหมาะนะครับ ทั้งอากาศน้ำออกซิเจนนะครับ แร่ธาตุต่างๆที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็น อ่า inorganic นะครับ หรือไม่ก็ organic mineral นะครับ มันก็มีทุกอย่างเลยนะครับ มีทั้งซากพืชซากสัตว์อินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ ทุเรียนก็สามารถที่จะดึงเอามาใช้และทำให้เกิด ผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ผลผลิตที่ดีมากนะอย่าอย่าเรียกว่าดีขึ้นนะครับ ดีมากแล้วก็คุณภาพก็ดีมากนะครับท่านผู้ชม การถ่ายเท แร่ธาตุนะครับ จาก ดินจากอินทรีย์วัตถุจาก หินจากดินข้างล่างเนี่ยนะครับแร่ธาตุข้างล่างเนี่ยนะครับ ขึ้นมาใช้นะครับ ไม่ว่าจะจำเป็นไม่ว่าจะเป็นฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเกิดสภาวะอากาศเย็น อากาศร้อนฝนตกหรืออะไรทุกอย่างต้นทุเรียนสามารถที่จะปรับตัวเองได้นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือภูมิคุ้มกันในตัวต้นทุเรียนเองนะครับ เมื่อทุกอย่างเข้าระบบนะครับ การ ยึดเกาะของตัวรากไปไกลลึกนะครับ มีแร่ธาตุที่อยู่ในดิน พอที่จะใช้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งพืชเองก็ไม่ต้องการปริมาณที่เยอะมากนะท่านผู้ชม ใช้นิดเดียวนะครับ แต่ว่าขาดไม่ได้ ส่วนไนโตรเจนก็มีในสภาวะอากาศน้ำฝนเอ่ยช่วยนะครับ แล้วก็ซากพืชซากสัตว์ที่อยู่บริเวณข้างบนเป็นตัว ส่งเสริมอีกด้วยนะครับท่านผู้ชม ลักษณะของไส้เดือนในการที่จะอยู่ รอบ ในสวนนะครับทำให้การให้ผลผลิต ได้คุณภาพจริงๆนะครับท่านผู้ชม ไม่มีไตรโคเดอร์มาไม่มีไคโตซานไม่มีน้ำตาลทางด่วนไม่มี อะมิโนแอซิดไม่มีอะมิโนคีเลตไม่มีอะมิโนฮิวมัส ไม่มี อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับมียาฆ่าหนอนฆ่าราถ้าเกิดเห็นนะครับ นี่เป็น พื้นฐานการบริหารจัดการของชาวสวนจังหวัดจันทบุรีจริงๆนะครับยืนหยัดอยู่ มาตั้งหกสิบปีนะครับในการที่จะ จัดการสวน ไม่มีใครที่จะมาหลอก คนคนนี้ได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ผลผลิตมันออกมาได้ผลผลิตที่ดีพอใจ ได้เยอะนะครับมันก็ไม่อยากจะลองอย่างอื่นนะครับเมื่อไม่อยากจะลองไม่อยากจะทดสอบ มันก็ไม่เกิดผลกระทบต่อต้นทุเรียนนะครับ สิ่งต่างๆผมไม่อยากจะโทษหรือว่า คิดว่ามันเกิดปัญหาจากมนุษย์นะครับเพียงแต่เราต้องเลือกเอาเองนะครับท่านผู้ชมไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับ ถ้าเรามีทรัพยากรที่มีอยู่เราไม่ได้ซื้อเราไม่ต้องหาเข้ามานะครับ เราดึงเราเข้าใจ สภาพแวดล้อมเราเข้าใจกระบวนการที่จะดึงเอาไปใช้ไม่ว่าจะเป็นคีเลชั่น ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการใช้จุลินทรีย์ธรรมชาติ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอากาศร้อนนะครับ หลักการในการใช้จุลินทรีย์ในการเข้ามาช่วยนะครับ ก็เป็น หลักการที่มาจากกลุ่มประเทศที่ อากาศหนาวจัดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ในกลุ่มที่ใช้ แร่เคมีปริมาณที่สูงนะครับ ทุกอย่างมันกระตุ้นได้แค่ ปีสองปีแค่นั้นนะครับ อย่างไคโตซาน ถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับ เมื่อสัก สิบปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ไคโตซานขายกิโลกรัม ลิตรหนึ่งเป็นเป็นพันเป็นหลายพันนะครับท่านผู้ชม จริงๆมันก็เป็นแค่เปลือกกุ้งเปลือกปูนะครับ เป็นตัวที่กระตุ้น เปลี่ยนแลกประจุในการที่จะดึงประจุเอาดึง แร่ธาตุที่เป็นไนโตรเจนในอากาศลงมาใช้ แล้วก็ทำให้พืชกระตุ้นดึงเอาอินทรีย์วัตถุในดินขึ้นมาใช้นะครับ คนที่รวยก็คือคนที่ขายนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจำดีๆนะครับท่านผู้ชม ทุกอย่างที่เราเห็นสิ่งที่เรามีอยู่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าอย่าไปหลงไหลในสิ่งที่เป็น วิชาการข้อมูลจาก การค้านะครับท่านผู้ชม เราจะตกหลุมพรางในการที่จะ กว่าจะโดนหลอกก็สองปี กว่าจะโดนหลอกก็สามปีนะครับท่านผู้ชม เมื่อรู้หลักแล้วเราก็ต้อง ค่อยๆคิดนะครับ ในการบริหารจัดการทำยังไงให้เซฟที่สุดประหยัดที่สุดติดตามทางช่องDurianทุเรียนนะครับ กับลุงยงค์ คำเพ็ชรนะ